เดี๋ยวเราจะเปิดตัวให้เข้ามา
ไม่ต้องวิ่ง ใช่ช้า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 
เอาแบบไหนดีจะเอาทีละแถวหรือยังไง ตอนนี้อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าไปนะครับ
แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว
ก่อน เอายังไงน้องมันเราจะเอาจัดเป็นแถวหรือไงเดี๋ยวจะไม่มีเวลาแล้ว
อันนี้เขาแถวมาแล้วไง
เขาแถวไว้แล้วมา
เชิญเดี๋ยวเข้าแถวก่อนพี่แถวมาสองแถวเลยนะเข้ามาคู่เลยมา
เอาแถวซ้ายมาก่อน สองแถวเข้ามาก่อนสองแถวเข้ามาก่อน
เดินเลยพี่มาเดินมาเดินไปเลย นะครับเดี๋ยวคนเข้าแถวก่อนแล้วกัน นะฮะ
เดินเข้ามาเลยสองแถวเข้ามา
ใครถ่าย
เข้าไปใกล้ๆเซลฟี่กันได้โอ้โหจะเห็นกันวันทีเนี้ย
ชอบใครนะครับถ่ายรูปได้เลยอัดคลิปวิดีโอได้เลยนะครับเพราะเดี๋ยวน้องๆจะ
เอาเท่าที่ได้กันแล้วกันเนาะพวกเรานะ อาจารย์เอาเท่าที่ถนัดเลยครับลูก จะถึงไหมลูก กล้องล่ะกล้องล่ะ
บ๊ายบายมือหน่อยครับน้องๆครับน้องๆหมอนทองวิทยาครับบ๊ายบายมือให้ FC หน่อยฮะขอบคุณมากครับ thank you อะไรเนี่ย FC thank you
น้องอาจจะเหนื่อยหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
ครับน้อง เดินทางตลอดเลยเพื่อนๆแฟนๆที่อยู่ในเฟซในไลน์ นะครับมาให้กำลังใจกัน หมอนทองโบกไม้โบกมือด้วยครับลูกโบกไม้โบกมือให้เพื่อนๆ
ใช่
สนามแตกอีกแล้วค่ะทุกคนที่นี่น่ารักทุกคนเลยชาวลพบุรี
ด้วย
ชาวลพบุรีน่ารักทุกคน
นี่ฮะ และอย่าลืมนะไปดูใน Facebook ของพี่เตด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่เตจะเอาลง Facebook นะฮะ
น้องเขาเหนื่อย ยอมรับว่าจริงๆว่าน้องเหนื่อยจริง
ใช่
น้องเหนื่อยนะน้องเดินทาง
วันนี้
ๆไม่มีวันหยุดหย่อนเลยฮะ
มาจากใต้นะคะ ก็เลยถ่ายรวมแบบนี้ไปเลยนะคะ หนูว่าเป็นการตัดสินใจของทีมงานที่น่ารักมากเลยนะ
ต้องขอบคุณนี้ทีมงานของน้องๆโรงเรียนหมอนทองวิทยานะครับนำโดยทางด้าน
หนูว่าทีมงานเขาตัดสินใจทำแบบนี้น่ารักมากเลยได้รูปกันทุกคนค่ะ
อาจารย์สกลนะครับเตี้ยประเสริฐนะครับแล้วก็น้องๆนะครับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นทางด้าน
ได้รูปทุกคน
น้องฟาคอฟนะครับน้องเติ้งน้องอาร์มน้องฟี่ น้องบีมนะครับน้องแตงกิ้วน้องป้อมนะครับน้องพีทน้องเตวรากรนะครับน้องกายนะครับน้องนาวน้องเกตบุ๊กน้องซี่น้องปอโต้ นะครับแล้วก็น้องกระจังนะครับน้องปอโต้นะครับน้อง ฮันเตอร์ วันนี้โอ้โหเรียกว่าเหนื่อยนะครับต้องขอบคุณนะครับเรียกว่ามาสร้างสีสันมาสร้างแรงบันดาลใจนะครับให้น้องๆเยาวชนนัก football ใน อำเภอเชียงดานนะครับแล้วก็อำเภอใกล้เคียงที่ได้มาวันนี้นะครับนี่อีกหนึ่งกำลังใจครับของน้องๆครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณท่านนายกธนายภพสุภเพียร
ใช่ครับ
นะครับผู้บริหาร นะครับท่านที่ปรึกษาท่านเลขาทีมงานของ เทศบาลตำบลลำนารายทุกท่าน นะครับ ในการประสานงานให้พวกเราได้มีงานในวันนี้และขอบคุณพี่น้องแฟนบอลที่รักทุกท่านขอบคุณที่เรารักกันนะฮะพวกเราให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งเลย
ใช่ครับ
ถ้าไม่มีพวกเราวันนี้ก็ไม่เกิดงานแบบนี้ที่สมบูรณ์แบบ ขอบคุณพี่น้องกองเชียร์ที่รักทุกท่านเดินทางกันมาทั่วสารทิศ ถนนทุกสายมุ่งสู่เข้าสนามเทศบาลตำบลลำนารายสนามที่2แห่งนี้ครับจากสนามหน้าโรงพยาบาลชัยบาดาลสนาม football 11 คนและนายกทนายภพสุประเพียรจะปรับปรุงสนามแห่งนี้นะฮะให้เป็นสนามมาตรฐานมีลู่วิ่งลู่เดินมีไฟแสงสี นะฮะ แล้วก็ปรับปรุงอัฒจันทร์ทุกอย่าง
เขาบอกว่าครบวงจรครับใช่ไหมครับพี่กรณ์
ครับเป็นศูนย์กีฬาของเทศบาลลำนารายครับ
ใช่ครับ เอาละครับนี่ฮะ ขอบคุณด้วยครับ
ขอเสียงหน่อย โบกไม้โบกมือให้น้องเขาหน่อยครับน้องต้องเดินทาง ไปรับประทานอาหารและก็ต้อง กลับสำนัก กลับสโมสรครับ ขอบคุณท่านนายกทนายภพส่งน้องๆก่อน